สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคมครับ 2568 นะครับ เรานัดกันนะวันนี้ <laughs> Hop and Hope Bar นะครับ Craft Bar นะที่แถวแฟชั่นไอแลนด์รามอินทรานะ ก็คู่ของเราจะเตะ สองทุ่มครึ่ง นะครับ ก็ไปเจอกันได้ใครที่สะดวกนะ เอาที่สะดวกนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนกัน แล้วก็หลังจากนั้นก็จบคู่ของเราเสร็จปุ๊บก็จะลุยต่อในคู่ของ ห้าทุ่มครึ่ง ลิเวอร์พูลเจอกับนิวคาสเซิลนะครับ ไปดูบรรยากาศรอบชิงคาราบาวครับหน่อยนะ <laughs> ก็เชียร์พวกพี่ๆหน่อยวันนี้น้องนุ่งหลายคนนะครับ ที่เป็นแฟนหงก็เดี๋ยวจะไปเจอกันนะ ก็ไปได้หลายทั่วทิศแหละ ไปได้ทุกที่แหละ เอาที่สะดวกนะครับอย่ามาบอกว่าทำไมพี่ที่ฮวยไม่ไปตรงนู้นทำไมไม่ไปตรงนี้ โอ้โหกูมีร่างเดียว <laughs> มีร่างเดียวนะ ที่นู่นก็มีเปิดตัวนั่นที่นู่นโอ้โหเอาแบบเอาสะดวกแล้วกันนะครับ พี่น้องนะ เอาแบบสบายใจ เอาแบบสะดวก เดินทางไกลไม่ต้องเดินทางไกลนะ เพราะว่าการไปพวกนี้มันก็จะมีน้ำเก๊กฮวยใช่ไหม <laughs> เดินทางไกลมันก็ไม่สะดวกนะ บางทีก็ไปนะผมก็ไปสุขุมวิทไปพหลโยธินไปบางนาก็ไปนะ แต่เดินทางกลับทีก็ตาเหลือก <laughs> ใช่ไหมก็เอาที่สะดวกสะดวกนะวันนี้ขอเป็นเอาใกล้ๆก่อนละกันนะครับ ก็ใครสะดวกก็ไปเจอกันนะวันนี้ ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่น้องครับที่สนับสนุนมานะ ทั้งในเรื่องของหมึกแก้วคลาสสิกบาเต้นะครับ รวมถึงหมูกระจกไร้พ่าย รวมถึงทีมงาน AAU ที่ 21 นะครับ ที่มีประสบการณ์ในธุรกิจประกันชีวิตกว่า 27 ปีนะ ก็ทักไลน์กันมาได้ครับ TONTCRAB ต้นครับ ภาษาอังกฤษตัวเล็กเนี่ยนะครับ ก็ สนับสนุนมาก็ขอบคุณมากนะครับผมนะ ก็ วันนี้ เราจะ มองหลัง มันต้องมองหลังแล้ว มันไม่มองหลังไม่ได้ครับ เพราะเมื่อคืน Nottingham Forest บุกไปชนะ Ipswich Town 4-2 ก็เลยทำให้แต้มจี้ติด Arsenal ตอนนี้เหลือแต้มเดียวนะ Forest ขึ้นมา 54 นะครับ ในขณะที่ของเรามี 55 เพียงแต่ว่าลูกได้เสียเราค่อนข้างเยอะหน่อย เพราะฉะนั้นวันนี้ในการที่เราจะเปิดบ้านอัดหอย <laughs> วันนี้เป็นยุทธการอัดหอยนะครับ <laughs> มันต้อง3แต้ม มันต้องหนีนะ อาจจะไปกดดันลิเวอร์พูลเล็กๆหรือไม่ หรือว่า จะยังไงไม่ มันก็ต้องทำให้เต็มที่แหละ แล้วก็ตอนนี้สภาพร่างกายของนักเตะเราค่อนข้างที่จะ พร้อมนะครับ perfect จริงๆ แล้วก็แมตช์นี้จะเป็นแมตช์สุดท้ายก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติ 15 วัน นะ เพราะวันนี้ก็ต้องจัดเต็มแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูความพร้อมกัน ในเจ้าน้องบีบูโยซาก้าก็ พี่ต้าบอกว่าจะคืนสนามซ้อมแบบ full option ได้ในอาทิตย์หน้าแล้วนะครับสำหรับบูกโยซาก้าตอนนี้ก็อยู่ในห้องยิมนะ แล้วก็ จะเริ่มซ้อมหนักในสัปดาห์หน้าในขณะที่ทุกคนไปติดทีมชาติทุกคนอาจจะแยกย้ายกันนะแต่คนที่ไม่ติดคนที่ไม่ได้มีชื่อในทีมชาติก็จะต้องอยู่แคมป์นะครับแล้วก็ ทำการฟิตซ้อม พี่ต้ายืนยันว่านักเตะวัย 23 ขวบเราครับจะเริ่มต้นฝึกซ้อมหนักในสัปดาห์หน้าคำว่าฝึกซ้อมหนักในสัปดาห์หน้าก็คือ เขาผ่านความฟิตเรียบร้อยแล้วการฝึกซ้อมหนักก็คือการฝึกซ้อมในสนามเรียกความฟิตให้มันกลับมาสมบูรณ์ให้ดียิ่งขึ้นครับตอนนี้เขาอยู่ที่สนามซ้อมเราละแล้วก็หวังว่าเขาจะฝึกซ้อมกับฟุตบอลได้มากกว่าเดิมนะครับแล้วก็เขาจะได้ฝึกส่งบอลยิงประตูและลงสปรินต์อย่างเต็มที่ตอนนี้เขาเริ่มทำงานในสนามด้วยตัวเองแล้วนะครับหลังจากที่ทำงานในห้องกายภาพในห้องยิมตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องลงในสนามแล้วนะครับที่จะมาฝึกซ้อม เรียกความฟิตให้กับตัวเองนะอ่ะก็เป็นข่าวดีครับขั้นตอนต่อไปคือการให้เขาร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนๆในสนามซ้อมให้เข้มข้นมากขึ้นแล้วก็ดูที่ว่าร่างกายของเขาจะพัฒนาและก็จะทำให้ทีมแพทย์มีความพึงพอใจขนาดไหนนะครับโอเคนี่คือข่าวดีของเราในการที่ เดี๋ยวเราจะต้องมีศึกหนักอย่างที่บอกครับกลับมาจากเบรกทีมชาตินะเราก็ต้องมีศึกหนัก2แมตช์ก่อนที่จะทำศึกหนักหนักอาจจะคิดว่าหนักที่สุดในฤดูกาลก็ได้ในการที่เปิดบ้านเจอแชมป์เก่า UCL ปีที่แล้วครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับเพราะนั้นก็แมตช์แรกเราควรจะต้องทำอะไรที่มันเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นกอบเป็นกำเห็นหน้าเห็นหลังมากกว่านี้นะถ้าทำได้แค่เสมอหรือว่าถึงขนาดที่ผลงานไม่ดี เหนื่อยในการที่ไปเยือนซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับแม้ว่า จากสถิติของเราเราเคยบุกไปชนะได้แต่ว่าเมื่อถึงตอนนี้เราก็ต้องยอมรับนะว่าเขามีความแข็งแกร่งกว่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือ แมตช์ในบ้านนี่แหละที่เราควรจะต้องทำอะไรให้เห็นเนื้อเห็นหนังมากกว่านี้นะครับ มาดูถึงมาดูเลยนะมาดูถึงความพร้อมในวันนี้นะครับที่ Arsenal จะเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าในแมตช์ที่ 29 ครับตอนนี้เราอยู่อันดับ 2 นะมี 55 แต้มครับในขณะที่เชลซีไม่ใช่แอสตันวิลล่าเชลซีสัญลักษณ์แม่งคล้ายๆกันหอยนะเจอหอยอยู่อันดับ 4 ครับมี 49 แต้มเมื่อคืนนี้ซิตี้ไม่สามารถแซงหอยได้นะเสมอแค่ไบรตันซิตี้เนี่ย เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ถ้าไม่ได้จุดโทษมันคงยิงไม่ได้อย่างเดียวนะ <laughs> ได้จุดโทษ <laughs> ได้จุดโทษผู้บรรยายเมื่อคืนนี้ขำๆได้จุดโทษที่จุดโทษกูก็งงอะไรวะ <laughs> ไปดูแล้วกันใครพากเมื่อคืนนี้นะแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับได้จุดโทษที่จุดโทษก็งงเลย <laughs> ได้จุดโทษจุดโทษ นะก็เป็นทีมอันดับ2กับอันดับ4ครับที่จะต้องลุยกันในค่ำคืนนี้ ผมมานั่งย้อนดูนะครับเอมิไฮโลโมดริชมันหายจากทีมไปตั้งแต่ ปีที่แล้วอะ นะตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับสำหรับมิฮาโลมูดริชคือเนื่องจากว่าเราไม่ได้ตามหอยไงใช่ไหมเราไม่ได้ตามหอยก็ต้องขออภัยนะสำหรับใครที่เป็นแฟนๆ FC หอยแต่ผมไม่ได้ตามจริงๆนะ มิฮาโลมูดริชหายจากทีมไปตั้งแต่ประมาณธันวาคมของปี 2024 คิดดูเอานี่เกือบ4 เดือนแล้วนะครับจากแรกๆเขาลงคำว่าไวรัส ลงคำว่าติดไวรัสติดไข้หวัดอะไรพวกนี้จน ข้ามปีมาเนี่ย ข้ามปีมา ก็ยังไม่มีชื่อแม้กระทั่งทีมสำรองด้วยแต่เขาก็ลงกันว่าเป็น personal reason คือปัญหาส่วนตัวคือเป็นเรื่องของความเรื่องของส่วนตัว ซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นพี่น้องคนไหนมีข้อมูลก็แชร์มาในห้องหน่อยนะแชร์มาในช่องตอบกลับแชร์ในเมนต์หน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นกับมิฮาโลบูดิช นะครับแหม แบบนี้คงจะไม่มีชื่อเพราะไม่มีชื่อมันเลยนะทั้งแมตช์ทั้งโคเปนเฮเกนทั้งอะไรเนี่ยคือ ช่วงแรกก็ใช้คำว่าไวรัสคือเราก็จะมีอาการป่วยนะมีอาการป่วยแต่ไปมาเนี่ยเขาเขียนแล้วเขาเป็น personal reason ก็คือปัญหาส่วนตัวมีปัญหาเรื่องส่วนตัวแต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะพี่น้องคนไหนรู้ก็บอกมาหน่อยละกันนะครับมาดูความพร้อมของ ทางของทีมเยือนก่อนละกันครับตัวเจ็บเขาก็มีมาดูเก้ก็มีอาการบาดเจ็บนะมาดูเก้มีอาการบาดเจ็บ hamstring ครับกุสโตก็มีอาการบาดเจ็บครับเอ็มแจ็คสันหนึ่งกูนะแล้วก็โฟฟาน่าก็จะรับบาดเจ็บนะครับรวมถึงมิโรโมดิตเนี่ยเขาใช้ว่า suspend ใช้คำว่าpersonal reason เลยก็ยังไม่รู้เขาไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่นะแต่ขณะของเราตัวเจ็บก็อย่างที่เห็นครับบิวโยซาก้า โทมิ รวมถึงนะครับเลเจซุสแล้วก็คายฮาวเวตนะครับในขณะที่มาร์ตี้เมื่อวานนี้อยู่ในสนามซ้อมอย่างเต็มที่แล้วนะครับซ้อมกันสนุกเฮฮานะไม่มีความเครียดใดๆทั้งสิ้นครับก็รออยู่คนเดียวที่จะกลับมาก็คือในรายของ บูกโยซาก้าในรายของทั้งคาร์เบนเจซุสกับคายฮาวเวตเดินได้ตัวเองไม่ต้องใช้ไม้เท้าเรียบร้อยแล้วนะครับคายฮาวเวตก็เดินมาให้กำลังใจพี่น้องในวันที่เตะกับ PSV นะยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็เดินแบบเดินเหินโอเคแล้วก็รอเรียกความฟิตกลับมาก็กำหนดกลับของทั้งคู่ทั้งคาร์เบนเจซุสทั้งคายฮาวเวตก็คือมิถุนายนนู่นแหละนะครับก็เดี๋ยวลองตามกันอีกทีนะเอาที่เหลือตอนพูดง่ายตอนนี้ที่เหลือเราก็ต้องเอาให้ดีที่สุดก่อนนะครับสถานการณ์ของทั้งคู่เนี่ยในพรีเมียร์ลีกต้องยอมรับนะครับว่า เชลซีผลงานค่อนข้างที่จะดีกว่า Arsenal ในช่วงหลังมาเนี่ย นะของเขาชนะติดติดมาเลยครับในผลงาน5นัดหลังเนี่ย รวมทั้งทุกถ้วยแล้วกัน5นัดหลังเนี่ยเชลซีชนะไปถึง4นะครับแล้วก็หลุดแพ้ไป1ในขณะที่ของเรา5นัดหลังนะครับมี เสมอไป3นะครับชนะ1แล้วก็แพ้ไป1หลังจากที่แพ้เวสต์แฮมนะแพ้เวสต์แฮมไปแล้วก็ไปบุกเสมอฟอเรสต์ใช่ไหม นะครับแล้วก็เสมอกับแมนยูนะแล้วก็ชนะ PSV 1แล้วก็ไปเสมอ PSV 1เพราะนั้นก็ ตอนนี้ก็ต้องดูว่าผลงานของ เชลซีอาจจะดูดีกว่านะครับแต่ว่า ในวันนี้ที่เราเล่นในบ้านของเราเองเนี่ยแม่ก็จะพูดว่าไงดีค่อนข้างที่จะเหนือกว่าครับสถิติต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะในฤดูกาลที่แล้วหรือว่าช่วงล่าสุดที่เคยเจอกันมาหลังๆสุดเนี่ยเมื่อต้นฤดูกาลครับเราเจอกันเมื่อตอนพฤศจิกายน นะปีที่แล้วนะเจอที่พฤศจิกายนปีที่แล้วเราบุกไปเสมอเขา1-1นะครับย้อนกลับไปเมื่อเมษาก่อนปิดฤดูกาลเมื่อปีที่แล้วเราชนะในบ้าน 5-0 นะถล่มระเบิดถังขี้เลยนะฮะ ขี้กระจายนะหอยกระจายเลยนะ5-0นะครับตอนนั้นพอตยังเป็นโค้ชอยู่นะย้อนกลับไปที่บ้านเขามาปีที่แล้วนะครับเราก็บุกไปเสมอ 2-2 นะปี นู้นอีกปีนึงย้อนไปอีกก็ได้เราก็เปิดบ้านชนะไป 3-1 แล้วก็เราบุกไปชนะเขาถึงในบ้าน1-0เพราะฉะนั้น5นัดหลังสุดเนี่ยในการเจอกัน ปืนกับหอยเราข่มนะครับข่มมิดโดยเฉพาะการเล่นในบ้าน หอยนี่จะลืมเอาหัวใจมาในการมาเยือนเราตลอดนะมาถึงเอมิเรตส์เมื่อไหร่จะ ยอมพร้อมกายถวายชีวิตพลีกายให้เราเต็มที่ <laughs> จะกระทำชำเราอะไรก็ได้เพราะนั้น ด้วยสภาพตอนนี้โอเค ตอนนี้สิ่งที่เราเหนือกว่าคือเรามีทีมเวิร์กที่ดีกว่านะครับเรามีทีมเวิร์กที่ดีกว่าแม้ว่าเขาจะมีตัวเก่งนะเขาจะมีทั้งตัวโคลพาเมอร์ซึ่งตอนนี้เป็นดาวซันโวอยู่นะครับยิงไป14ลูกมีนิโคลัสแจ็กสันนะแล้วก็มี เอเมดูเก้นะครับมีเอนโซเฟอร์นันเดสเนี่ยพวกเนี้ยแล้วก็ไอตัวแสบไอคูเอล่าไอหัวฟูเดี๋ยววันนี้หัวฟูมันจะเจอกับเบนไวท์อีกไหมถ้าใครจำได้ ไอหัวฟูคูเอล่านะแหมโดนเบนไวท์ suplex ไว้ใช่ไหมครั้งหนึ่งนะครับโคพาเมอร์กับตัวของ นิโคลัสแจ็กสันเนี่ยก็เป็น ตัวขับเคลื่อนนะต้องถือเป็นตัวขับเคลื่อนของเชลซีเลยแต่ว่าพี่แกยังเล่นไม่ค่อยกับเข้าขากันเท่าไหร่นะแล้วก็จะมีแดนกลางที่มีเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับเอนโซเฟอร์นันเดสแล้วรวมถึงเจดอนซานโช ที่ยืมตัวมาจากแมนยูเอ้ยเจดอนซันโชนี่ยืมหรือว่าขายขาดมาว่าจำไม่ได้นะก็เดี๋ยวคอยดูด้วยกันครับกองหลังเขาเองเนี่ยไม่ค่อยที่จะแข็งแกร่งเท่าไหร่นะกองหลังเขาเองเขาไม่ค่อยที่แข็งแกร่งเท่าไหร่เพราะนั้นวันนี้เราก็มีลุ้นนะครับและนะคะที่ของเราค่อนข้างที่จะพร้อมนะที่จะพร้อมเต็มตัวเลยนะครับในการที่เราจะเจอกับเชลซีในวันนี้นะครับคาดการณ์กันนะว่าวันนี้เดวิดลายาครับน่าจะได้ลงสนามเป็นผู้รักษาประตูครับมาลุ้นกันแบ็คขวายูเรนเทมเบอร์หรือจะเป็นพี่เสือเบนไว้ นะเพราะยูเรนเทมเบอร์ได้พักนะครับในวันที่เตะกับ PSV Eindhoven นะครับให้พี่เสือเบนไว้ลงมาวิลเลียมซาลิบากับมากันเยสน่าจะกลับมาประจำการครับยาคุบคงจะต้องกลับไปพักทางซ้ายเนี่ย จะเป็นไมล์ลุยส์สเคลลี่หรือเปล่านะครับหลังจากที่ได้พักใช่ไหมแล้วก็ เป็นการ ฉลองการติดทีมชาติ ฉลองการถูกเรียกติดทีมชาติแล้วกันเข้าแคมป์สำหรับไมล์ลุยส์สเคลลี่นะครับกองกลางน่าเป็นพี่หมึกโทมัสปาเต้ครับที่ได้พักมานะกัปตันมาตินเดนการ์ดรวมถึงพี่ข้าวดิคแคนไลท์ซึ่งช่วงนี้ร่างกายค่อนข้างดีทางขวาอีธานเวนาลี่ครับทางซ้ายจะเป็นเลโดทอสซาก่อนไหมหรือจะเป็นมาร์ตี้หรือจะเป็นมิเกลเมริโนนะหรือจะเอามาร์ตี้ไปยืนเป็นหน้าเป้าและให้เลโดทอสซายืนเป็นทางซ้ายก็ทำได้มิเกลเมริโนก็อาจจะ พักก่อนหรือเปล่านะครับตอนนี้เรามี option การกลับมาของ ตัวของ กาเบรียลมาติลี่ก็ทำให้เรามี option มากขึ้นในแดนหน้านะครับในขณะที่วันนี้ไลฮิมเซอร์ลิงจะไม่มีชื่อนะเพราะว่าจะเป็นการที่เจอทีมเก่าในการที่ยืมตัวนะครับไอ้เจ้าหนูของเราที่เป็นตัวสำรองนะที่เป็นตัวสำรองในแมตช์ ในที่เป็นศูนย์หน้าในแมตช์ที่เจอกับ PSV อ่ะนะก็ ต้องรอดูรอลุ้นกันนะครับว่าตัวสำรองเราที่ตอนนี้มีอยู่คนเดียว เป็นเจ้าหนูวัยรุ่นว่าจะได้ลงสนามไหมหลังจากที่ได้ลงไป1แมตช์ก็คือในรายของ นาธานบัตเลอร์โอเยเดจี้นะครับไม่รู้จะได้โอกาสลงไหมมีเสียงเรียกร้องเสียงหนาหูเลยว่าน่าจะให้โอกาสน้องมั่งแต่ผมว่า คนที่เห็นโอกาสคนที่มองแล้วน่าจะถึงเวลาที่สุดก็คือของพี่มิเกลเจต้าไม่ใช่พวกเรา ใช่ป่ะไม่ใช่พวกเรา เฮ้ยควรจะให้โอกาสแล้ว คือเราดูในแค่ในโทรทัศน์ไงเฮ้ยน้องมันน่าจะลงแล้วแต่คนที่เห็นได้ชัดเจนสุดก็คือตัวพี่ต้ากับสตาฟโค้ชนะขออนุญาต แล้วเราด้วยความอยาก แต่คนที่เห็น timing ถึงเวลาที่เหมาะสมถึงเวลาที่ใช่ก็คือตัวพิต้าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมถึงเวลาที่ใช่เดี๋ยวเขาปล่อยลงน้ำเองนะเราไม่ต้องไปมูนู่นนี่นั่น โอเคโอกาส มันก็ต้องขึ้นอยู่กับความสามารถของเจ้าน้องมาด้วยทั้งในสนามซ้อมนะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวตามรอลุ้นกันนะว่าผมก็เห็นใจแหละเข้าใจแหละว่ามีศูนย์หน้าตัวสำรองเป็นวัยรุ่นลองส่งลงไหมก็มันก็ต้องอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมไงเพราะนั้นเดี๋ยวก็ต้องตามดูแล้วกันสำหรับตัวของเอเยเดจี้นะครับที่เป็น ไอ้เจ้าน้องวัยรุ่นของเรานะอ่ะก็คาดการณ์กันไว้น่าจะประมาณนี้นะครับผมว่า วันนี้เราไม่ควรที่จะทำแต้มหลุดนะครับแล้วด้วยทรงที่การที่ เราไม่มีอะไรที่จะพะวงและในช่วงของครึ่งเดือนหลัง นะเรากลับมาเตะอีกทีนู่นเลยนะครับก็คือวันที่ 2เมษายนที่เราจะเปิดบ้านเจอฟูแล่มนะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งคือวันที่5ที่เราจะเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันไม่ใช่ไปเยือนเอเวอร์ตัน นะครับที่กูดิสันปาร์คอันนั้นก็เป็น2แมตช์ที่รออยู่ก่อนที่วันที่9เมษายนหรือวันที่8 8 ต่อ 9นี่แหละที่เราจะต้องเจอเปิดบ้านเจอเรอัลมาดริดนะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมว่าวันนี้เราคงจะใส่สรรพพลังเต็มที่แหละเพื่อที่อย่างน้อยๆ นะกระชับช่องว่างก่อนนะกระชับช่องว่างจาก ที่เราตามอยู่ตอนนี้15แต้มอย่างน้อยให้เหลือสัก12แต้มก็ยังโอเค พอเข้าใกล้หน่อยแล้วก็หนีตัวของ Nottingham Forest ออกไปเป็น4แต้มให้มันแบบสบายๆโล่งๆหน่อยเพราะ Forest ก็มาแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นก็ นะ ดูกันแล้วกันในวันนี้นะครับก็ผมคิดว่าวันนี้เราไม่น่าที่จะแพ้ไม่น่าที่จะหลุดเสมอไม่น่าที่จะ มีอะไรที่มันจะมาขวางอีกหลายคนบอกว่าอย่าไปประมาทเพราะว่าค้อนยังเคยบุกมาได้เราก็ต้องยอมรับว่าช่วงนั้นค้อนก็แรง <laughs> ค้อนก็แรงนะแต่ว่าวันนี้การเจอเชลซีมันเหมือนกับ ช่วงหลังๆมันเป็นเชือกกล้วย มันเป็นเชือกกล้วยแล้วนะก็เดี๋ยวลองตามดูแล้วกันครับว่า พี่ต้าก็บอกเลยบอกว่า สัมภาษณ์เกี่ยวกับเชลซีผู้สื่อข่าวถามแหมปีที่แล้วชนะ 5-0 ปีนี้มีความกังวลไหมพี่ตาบอกว่ามันคนละปีโว้ย <laughs> มันคนละปีมันคนละบทบาทกันนะ พี่ตาบอกว่าผมคิดว่าวันนี้จะเป็นเกมที่แตกต่างออกไปครับพวกเขามีแนวทางการพัฒนาทีมที่น่าประทับใจมากๆนะพี่ต้า ให้เครดิตคู่ต่อสู้นะครับทีมงานของเขากับผู้เล่นในทีม ที่มีอยู่ตอนนี้ถือว่าเป็นการพัฒนามากๆวันนี้จะเป็นเกมยากนะวันนี้จะเป็นเกมยากแต่เราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อเป็นโอกาสในการที่จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้วันนี้ขอชนะนะพี่ต้าพูดเลยนะรู้ว่าเป็นเกมยากแล้วเราจะทำทุกอย่างเพื่อให้เราเป็นผู้ชนะในเกมนี้นะ ผู้สื่อข่าวถามนะเรื่องของลาฮิมพี่ต้าบอกว่า เขากำลังเล่นได้ดีแต่ก็เสียดายนิดนึงที่เขาไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้มันก็เป็นกฎกติกาแหละนะเขาก็กำลังเล่นได้ดีมีส่วนร่วมกับเกมรุกนะมีส่วนร่วมกับผู้เล่นของเราทุกคนครับ พวกเราต้องการผู้เล่นที่มีอยู่ในฟอร์มดี มีสปิริตการเล่นที่ดี ฟอร์มดีอย่างเดียวไม่ดีนะ ฟอร์มเดียวอย่างดีไม่ได้ต้องเป็นฟอร์มแล้วก็มีสปิริตของทีมที่ดีนะครับมีความมั่นใจและมันจะสะท้อนถึงผลงานในสนามนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวลองว่ากันวันนี้ลองดูแล้วกันครับว่าจะเอามาร์ตี้ลงหรือจะเอามิเกลเมริโนลงเพราะพี่ต้าเขาบอกว่าเรามีทางเลือกมากขึ้นครับแต่เราต้องจัดการเรื่องของจำนวนเกมเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ต้องรอดูว่าใครที่มีผลงานในสนามซ้อมดีมากกว่ากันผมว่าเขาก็ต้องศึกษาเกมของมาเลสกาก่อนแหละว่าจะยืนยังไงหลังก็จะเป็นยังไงจะเอาเมริโนไปบดก่อนบด2กองหลังเขาหรือไม่นะหรือจะเอามาร์ตี้ไปป่วนก่อน นะเพราะว่ากองหลังของเชลซีนะครับตอนนี้ก็ถือว่าไม่ค่อย จะใช้คำว่าอะไรดีวะไม่อยากขิงอ่ะ คือเขาจะเจอถ้าเจอเร็วๆเนี่ยเจอเร็วๆเนี่ยทั้งตัวของโควินของแล้วก็ตัวของอเดวิโยเนี่ย ไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ลิสเจมนะก็กลับมาไม่ค่อยเหมือนเดิมแต่ทางซ้ายก็มาร์โกคูริยาเนี่ยก็น่าจะได้ดวลกับอีธานวันนี้อีธานจะเจอกับมาร์โกคูริยาแน่นอนวันนั้นมันแน่นอนนะครับแล้วถ้าเผื่อเราได้ยูเรเดเบอร์มาช่วย support อีกทีหนึ่งก็น่าจะเป็นเกมอะไรที่สนุกวันนี้ผมว่าเราไม่พลาดนะครับก็ไปเจอกันได้นะผมคงจะถึงร้านประมาณสักเกือบ 2 ทุ่มนะขอปิด shop ปิดอะไรเรียบร้อยก่อนแล้วก็ไปเจอกันเอาที่สะดวกพี่น้องนะไม่ต้องไปโอ้ยจะต้องมาโน่นนั่นเอาที่สะดวกแล้วกันนะครับผมนะก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับ TONTCRAB ครับต้นครับนะครับไลน์ตัวภาษาอังกฤษตัวเล็กนะทั้งหมึกแก้วปาเต้ทั้งตัวของหมูกระจกไร้พ่ายและตัวของทีมงาน AAUT 21 นะครับที่พร้อมให้บริการทั้ง3 option เลยทีเดียวนะสำหรับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับนะครับขอบคุณสำหรับการดูคลิปกันยาวๆขอบคุณสำหรับการไม่กดข้ามโฆษณานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับนะครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับผมคุณสุดยอดอยู่แล้วนะครับหวังว่าพรุ่งนี้เจอกันด้วยเช้าที่สดใสนะพี่น้องนะครับผม คุณสุดยอดอยู่แล้วครับสวัสดีครับ <laughs>